ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ง่วงงามๆนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีมาให้พี่ให้น้องชมก็หลายโตขึ้นเก่าครับพี่น้องครับนี่เด้อทางนี้นะครับพี่น้องครับ อ่านี่แหละพุ่นรถขนง้อไผอยากจะขนง้อก็ได้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็กลับมาที่บ้านเขียบตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องกาจะพามาเอาง้อฝูงใหญ่อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับโตใดเพิ่นจะเปิดราคาให้ชมนะครับพี่น้องครับจะเปิดมาเท่าใดกติพาไปพูดคุยกันครับพี่น้องเอาก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของง้อกันครับสวัสดีครับ
ครับผมครับคมสันจำมัญญาครับ
อ่า
บ้านเจียบคำเลียน
ครับ
ตำบลคำเลียนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
มื้อนี้เห็นหลายๆอยู่นี่จะเปิดตัวไหนแน่ครับ
เปิดแม่ลูกครับเราเปิดแม่สาว
อ๋อ
เราก็แยกแม่แม่แยกลูกครับ
ครับผมเดี๋ยวเบิ้งขอเบิ้งแม่ลูกคู่นี้ก่อนนะครับเด้อ
ครับผม
นี่ผู้ใดอยากจะได้ง้อแม่ลูกตัวแม่แล้วก็ในส่วนของลูกนี่แดงจัดได้ด้วยครับพี่น้องครับต้องว่าสีสีแดงจัดจ้านมากนะครับเด้อมาเบิ้งกันว่ารายละเอียดของง้อตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละเพื่อจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับเนาะเดี๋ยวจะพามาเบิ้งทางนี้กันครับพี่น้องครับนี่ อ่าเอาไอ้ง้อไอ้ตัวนี้นี่ลูกเป็นของลูกพ่อใดครับ
ลูกของแก๊กพอดร้อยล้านครับ
แจ็คพอตร้อยล้านมีใบมีหลอดไห่นะครับเนาะนี่ใบหลอดอยู่นี่นะครับพี่น้องครับของทรัพย์เจริญฟาร์มตูสวยๆเลยครับพอพันเนาะนี่แหละ
ครับ แม่กระทับแล้วครับ
ลูกนี่ วันที่คลอดยี่สิบสามมิถุนาหกสี่นะครับเด้อไล่เอาครับพี่น้องตัวนี้ตัวเดือนตุลาแล้วแม่นี่ผสมกาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องครับใส่ เค เอฟ หกแปด ไว้นะครับ ผสมวันที่สามตุลานะครับพี่น้องนี่แหละ แม่นี่ส้นสูงก็จะแตะหนึ่งร้อยสี่สิบนี่พี่น้องครับโดยประมาณ
ร้อยสี่สิบอยู่ครับ
อ่าประมาณนี้นะครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบกว่าเลยครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลูกก่อนยังหรือเบิ่งแม่อีกที่หนึ่งนะครับเนาะอ่า นี่นะครับพี่น้องครับก็จะพามาดูลูกตัวนี้นะครับเด้อ
อ่าแน่แน่
เอา ลูกตัวนี้นี่เป็นลูกที่แดงใหม่ที่เกิดจากแจ็คพอตร้อยล้านนะครับเด้อกับแม่เมื่อกี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะยังใส่กันกับแม่นะครับพี่น้องครับ
เฮ็ดเขาเรียบร้อย เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเลยนะครับเด้อ เอา อันนี้ง้วบ่ได้ผูกนะครับพี่น้องกติท้ายให้เบิ่งแบบนี้แหละตัวนี้สีออกแดงน้ำหมากเลยนะพี่น้องเด้อนี่แหละเนื้อหนังทรงดีเขาให้เรียบร้อยแล้วสวยมากครับพี่น้องตัวนี้ นี่แหละง้วเอ่อ ไล่เอาเด้อครับพี่น้องครับเกิดมิถุนาครับผมตัวนี้ สวยๆสีแดงก็แม่หลายเลยครับพี่น้องครับนี่แหละในส่วนของแม่เพิ่นครับพี่น้องเป็นงัวอ่างใหญ่ที่ใส่เคหกแปดไว้แล้วนะครับเนาะ ผสมเดือนตุลาเด้อครับเด้อนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อนี่แหละ อ่า นี่นะครับพี่น้องครับแต่ว่าไอ้กะสิมีหลังบาดนะครับตรงหนอก
เพราะว่าไฟผู้เฒ่าเจ้าของเก่าดังไฟ
น้ำเนาะ
ลวกหลังครับแต่ว่าจะ
โอ้ดังไฟไหลยุ้งเนี่ยมันนี่บ่
แมนแมนครับแต่ว่าจะหายแล้วครับ
ก็แผลก็จะหายเลยนะครับเด้ออันนี้แผลเกิดจากไฟลวกครับพี่น้องครับ
ดังไฟให้
เอานี่แหละการยืนนะครับพี่น้องเป็นงัวอ่างใหญ่อ่างลึกอยู่นะครับตัวนี้เด้อการทรงลูกนี่อ่าถือว่าแดงจัดได้ละตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นลูกที่ไหนของแม่ครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอันนี้ทองที่สองนะครับใส่เคฟหกแปดไว้นี่นะครับเนาะ นี่แหละส่วนหางไวๆอยู่นี่ครับพี่น้องครับ เอาไอ้คู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หนึ่งแสน หนึ่งแสนเอหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับเด้อเอา
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกอนาคตลูกไปไกลเด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อเดี๋ยวให้เบิ้งแม่เกิน จังสีถามไอ้จังสียางไปเบิ้งไอ้ลูกของพอดีนะครับเนาะเป็นงวดที่ลึกนะครับพี่น้องครับเลือกละกันลำตัวถือว่ายาวเลยล่ะตัวนี้ครับใครอยากจะได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนมบะมีติงนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ เอาเอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับบัดนี้
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
หกแปดสามเจ็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
หกแปดสามเจ็ดเจ็ดแปดเก้านะครับพี่น้องครับ
เจ็ดเจ็ดแปดเก้าครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดครับ
ครับผมเอาอยากจะได้เดี๋ยว เห็นลูกชัดป่ะครับพี่น้องจะคอยเบิ้งกันอีกเนาะครับเนาะ ตัวต่อไปไอ้จะเปิดตัวไหนครับ
เปิดตู้นะครับ
ตัวข้างกันเนาะ
แมนครับ
เดี๋ยวจะให้เบิ้งลูกอีกรอบนึง
ตัวลูกที่ไหวครับ
นี่นะครับพี่น้องเด้อนี่ลูกตัวเมื่อกี้ครับพี่น้องครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนี่แหละเอาตัวลูกกับเหลือกินแล้วครับพี่น้องตัวนี้มาเบิ้งตัวจริงเอาครับพี่น้องนี่
เบื้องหน้าคอกได้ครับเบื้องหน้าคอกได้
เบิ้งหน้าคอกได้มีหลายตัวอยู่ครับตัวนี้ลูกซีไว้บ่ครับนี่
ครับผม
เอาลูกซีไว้นะครับพี่น้องครับ ลำตัวยาวขึ้นกันงวดจากเดือนเหรอครับตัวนี้
ตัวนี้สิอยู่ประมาณ สิเข้าปีนี่แหละครับ
จะเข้าปีนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
จะเข้าปีหนึ่งเนาะลูกซีไว้นะครับเดี๋ยวผมไอ เดี๋ยวจะพายางน้ำกรดเบื้องนี่แหละครับพี่น้องครับเอาแดงเข้มขึ้นกันนะครับพี่น้องตัวนี้เด้องวดจากเดือนเหรอครับ
ง้อสิเข้าปีครับแต่ว่าแม่ก็ไอ้ที่ทับแล้วครับ
โอ้ตัวนี้แม่มันเนาะครับเนาะ
แม่นะครับแต่ว่าแม่ตีนมาจำแล้วครับ
แม่มันตัวใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าแม่นี่
แม่ตีนมาจำแล้ว
ติดติดมัดจำแล้วนะครับพี่น้องครับนี่เด้อ นี่เด้อครับแม่กับลูกเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าแม่นี่ติดมัดจำแล้วเหลือแต่ลูกครับ ลูก ซี วาย เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ อ่า เนาะ เอา นี่ตัวยาวๆครับพี่น้องครับมาเบื้องหน้าคอครับผมพวงหางใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อเออสีดำอยู่ครับ บัดนี้ไอ้ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้แปดสิบเจ็ดครับราคาต่อรองได้ครับ
แปด แปดหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับเด้อ
แน่แน่ถุงถุง
เอาไปให้เขาชนเนาะเอา นี่แหละครับแปดหมื่นเจ็ดครับพี่น้องไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นชัดบ่เด้อเออนี่แหละครับ ใครอยากจะได้บ่มีตำหนิหรอกครับเบื้องการเดินการยางไวๆอยู่ครับพี่น้อง
บ่มีครับบ่มีรับประกันตำหนิตัวแนวครับ
รับประกันตำหนิให้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ สวยๆแบบนี้แหละพี่น้องตัวตัวใหญ่ตัวยาวเด้อครับเด้อ เออนี่แหละครับผมผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ เอาแปดสิบเจ็ด มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บอครับ
ไม่มีนะครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิครับ
อันนี้งัวแม่พันธุ์ประจำคอกครับพี่น้องครับ แปดหมื่นเจ็ดวัวไม่มีตำหนินะครับอันนี้คืองัวไม่ได้ผูกเลยพี่น้องนะครับปล่อยยางตามธรรมชาตินี่แหละ บัดนี้พี่จะเปิดตัวไหนอีกครับ
โตพุ่นครับ
งัวหลายเด้อ
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือติดมาจำครับ
ติดมาจำจังแม่ใหญ่ๆท้องบ่ครับนะ
บ่ครับอีทับไอ้ผสมมะแรงหมอนันมะแรงครับ
โอ้ขึ้นแล้ว
ครับ ครับขึ้นครับ
เพิ่นเอาเอาจองไปเท่าไหร่ครับตัวนั้น
เปิดไปหกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้านะครับพี่น้องเมื่อบางตัวนี้ก็งัวขึ้นกันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ขึ้นแห้งนั่นแหละพี่น้องตัวนี้ นี่เนาะ ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบกว่าได้อพี่น้องเด้อ อ่าร้อยห้าสิบบวกเลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อ
ตัวนี้ขึ้นแห้ง
ครับตัวนี้เป็นสัตว์ย่างแรงเลยเหรอครับพี่น้องตัวนี้ เอา จังอ่าตัวตัวนี้แหละครับ
ครับ
อ่าให้ลูกมันเลย
เปิดไปซีมหาครับ
เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไปซีมหาครับ
เปิดไว้สี่หมื่นหาครับพี่น้องครับกะไก่เคียงกับราคาเนื้อครับว่าสูงเนาะตัวนี้ขึ้นมาครั้งนะครับตอนนี้ในขณะนี้แหละครับพี่น้อง
ขึ้นขึ้นครับขึ้นแห้ง
ตัวใหญ่นะครับเด้อ
ถ้าได้เปิดทม
นี่ทรงร้องไทยครับพี่น้องครับขึ้นปล่อยปล่อยไปกันดิครบมูแหละครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อมาเอาครับผม สี่หมื่นห้านะครับตัวนี้ มันได้ลูกไว้ตัวครับนี่
ได้ลูกสองตัวเหรอครับ
ลูกสองตัวเลยนะครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับผมอยากจะได้บ่มักน้ำบ่ครับพี่น้องครับนี่ นมสีเต่านะครับเด้อนี่แหละส่วนหางครับพี่น้องครับ เอ่ออยากจะได้กับเอาเด้อเบื้องท้ายนี่ครับพี่น้อง เบื้องด้านข้างตอนมันยืนนิ่งๆนี่ครับผมนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับตัวนี้เด้อแข้งขาก็ถือว่าดำดีอยู่แหละครับพี่น้องครับเอา นี่แหละคลิปหู อ่าดำดีแล้วก็ส่วนท้ายจิ้มดำหางยาวเด้อครับพี่น้องครับ เออ นี่นะครับเด้อ ผุดมูทางพุ่นกับหยอกกันอยู่ทางพุ่นพี่น้องโดยโดยเฉพาะคูนั่นนะครับเนาะ
งัวขึ้น <laughs> ขึ้นแห้ง
เออว่าตัวนั้นมันขึ้นครับเป็นตัวนั้นกับมักดมน้ำก้นเนาะ
ครับ
เอามีตัวได้เปิดดีครับบัดนี้
หมดแล้วครับเปิดไปซ้ำนี่แหละครับ
เหมือนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะพายางเบิ้งทางนี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็สิไปเบิ้งอันนี้เป็นงัวลูกคอกเนาะแต่คลิปคลิปก้อนพุ่นแหละครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับคลิปก้อนครับ
อันนี้ลูกซีไว้คือกันแหละครับพี่น้องตัวนี้เพิ่นบ่เปิดนะครับเด้อ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัวแปด
คนดึงดึงดึงโตตีนมาจำมาลูก
เออตัวตีนมาจับมาเบิ้งกันนะครับ ได้กันไปหกสิบเก้าบ่ครับนี่
ครับผม
หกสิบเก้าตัวบักใหญ่นะครับนั่นแหละลูกมันตัวนั้นครับพี่น้องครับ ลูกมันลูกมันเซากินนมหรือเป็นบ่พี่
เท่าหรอครับ
เซาแล้วพอบานลูกไปไกลๆเนี่ยมันก็เริ่มว่าหุนหวยแล้วครับพี่น้องครับ
ดึงเข้ามาลูกดึงออกมาดึงมาหัวขึ้น
เออ นี่นะครับเด้อตัวนี้ติดมาจำแล้วครับ ตัวสูงกับสิบร้อยหกสิบพุ่นที่พี่น้องตัวนี้
ร้อยหกสิบกว่าครับ
เออตัวบักใหญ่เด้ครับพี่น้องตัวนี้
จับเข้ามันขึ้นจับเข้ามันขึ้น
เออ นี่นะครับเด้ออันนี้ลูกสาวกับเป็นผู้ซอยครับ
เออจับเข้ายกจับเข้ายกเอ อ
นี่ลูกสาวนี่น้องฝนครับพี่น้องครับเก่งนะครับพี่น้องนี่ไถนาแทนพอได้เด้อครับนี่ทำได้ทุกอย่างยิ่งกว่าผู้ชายอีกครับ อันนี้แม่มุมมุมครับพี่น้องครับก็ ถือว่ามีผู้สนใจให้หลายอยู่ครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้ เอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวแปดสิบเจ็ดอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับเออปล่อยซะลูก
ไปเอาพี่หรอก
เออนี่แปดสิบเจ็ดตัวนี้แดงดีนะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งชัดๆอีกรอบครับพี่น้องครับ อ่า นี่ เอากลับมาเบิ้งอยู่หนาคอกเอาครับ ไป เอาก่อนจะปิดคลิปครับพี่น้องครับจะพาไปเบิ้งตัวนี้อีกรอบหนึ่งเนาะอยากจะได้ก็มาเอาครับอยู่บ้านเขียบด้วยครับพี่น้องครับของคุณพี่สันพอดีแหละนี่เนาะ แหมคู่นี่เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันพี่น้องลูกนี่แจ่มเลยแหละครับผมมาเอาครับใครอยากได้ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับพี่น้องครับอยากจะได้ง่วนนะครับแบบไหน Boonchoo กสิหามาให้พี่น้องได้ชมนะครับเด้อ อ่านี่นะครับก็กดติดตามกดให้กำลังใจไปเลยครับพี่น้องครับจังไดคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง